ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ เมื่อไหร่ที่อากาศเย็นลง ระวังเด็กเล็กป่วยเป็นโรคหัด การป้องกันทำอย่างไร พบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำครับ สาเหตุที่ทำให้เด็กเป็นโรคหัด เกิดจากอะไรครับ
โรคหัดเกิดจากเชื้อรูบิโอราหรือมีเซลไวรัส เชื้อนี้ก่อโรคในคนเท่านั้น โรคหัดเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากแพร่กระจายได้โดยง่าย หากผู้สัมผัสเชื้อไม่มีภูมิคุ้มกัน เชื้อนี้แพร่กระจายผ่านทางการหายใจเอาละอองฝอยที่ปนเปื้อนเชื้อเข้าไป หรือการสัมผัสสารคัดหลั่ง เช่น น้ำมูก น้ำลายที่ปนเปื้อนเชื้อโดยตรง โรคหัดสามารถพบได้ทุกกลุ่มอายุ แต่มักพบในเด็กเล็กอายุน้อยกว่า หก ปี และพบการระบาดในช่วงฤดูหนาวค่ะ
โรคหัดในเด็กมีอาการอย่างไรครับ
อาการช่วงแรกของโรคหัดจะคล้ายกับไข้หวัด คือมีไข้สูง น้ำมูกไหล ไอ ตาแดง หลังจากมีไข้ สามถึงสี่ วันจึงเริ่มมีผื่นขึ้น โดยลักษณะเฉพาะของผื่นจะเป็นผื่นเล็กๆสีแดง เริ่มขึ้นที่บริเวณไหล่ผมและหลังหู หลังจากนั้นจะลามมาที่ใบหน้า ลำตัว และแขนขา ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน นับจากวันแรกที่มีผื่นขึ้น หลังจากนั้นผื่นจะจางลงและเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ โรคหัดสามารถหายได้เอง พบภาวะแทรกซ้อนได้น้อย ยกเว้นผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง อาจพบภาวะแทรกซ้อน เช่น ปอดอักเสบได้ค่ะ
ทำอย่างไรที่จะป้องกันโรคหัดในเด็กได้ครับ
โรคหัดสามารถป้องกันได้โดยการหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วย หรือการไปในสถานที่ที่มีความแออัด และรักษาสุขอนามัยส่วนตัว ปัจจุบันโรคหัดพบได้น้อยลง เนื่องจากมีวัคซีนที่ใช้ในการป้องกัน โดยวัคซีนที่ใช้ในการป้องกันโรคหัดเป็นวัคซีนชนิดเข็มรวม ร่วมกับวัคซีนป้องกันโรคหัดเยอรมันและคางทูม โดยเด็กทุกคนควรได้รับวัคซีนทั้งหมด สอง เข็ม เข็มแรกที่อายุ เก้าถึงสิบสอง เดือน และเข็มที่สองที่อายุ สอง ขวบ ผู้ปกครองสามารถพาบุตรหลานไปรับวัคซีนได้ฟรีที่สถานพยาบาลของรัฐทุกแห่งค่ะ
พาลูกน้อยฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัด และอย่าลืมชวนกันไปออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน